สวัสดีค่ะ คุณรู้ไหมว่าโลกภายนอก แปรผันตามโลกภายในเสมอ คุณไม่มีทางโตเกินภาพในสมองของคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณต้องปรับโลกภายในให้มั่งคั่งร่ำรวย ปรับให้มันรู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆ โลกภายนอกถึงจะแปรผันตามโลกภายในของคุณ เพราะฉะนั้นชีวิตคุณอย่าให้โลกภายนอกมากำหนด ถ้าโลกภายนอกมากำหนด คุณเป็นไปตามโลกภายนอก คุณก็จะเป็นไปตามเหมือนเดิม เหมือนเดิม ไม่แปรผัน ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร เพราะฉะนั้นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่ง เขาจะปรับโลกภายในก่อน ถ้าโลกภายในของเขาปรับได้ เขาก็จะร่ำรวยมั่งคั่งแบบง่ายๆ เป็นไปตามน้ำ ไม่ใช่ทวนน้ำ ถ้าเราตามน้ำ มันจะรู้สึกไม่เหนื่อย ถ้าเราทวนน้ำ มันรู้สึกเหนื่อย ถ้าคุณรู้สึกว่าทำอะไร ทำธุรกิจอะไรเหนื่อย ถ้ามันรู้สึกเหนื่อยๆ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แล้ว แล้วมันก็จะไม่มีทางที่จะร่ำรวยขึ้นมาได้ เหมือนกับเราปรับแอร์ ปรับแอร์ของเรา ถ้าแอร์ของเราปรับไว้ 25 องศา แล้วมันขึ้นมา 27 องศา แอร์ของเราก็จะปรับลงมา 25 เหมือนเดิม เพราะเราเซตไว้ 25 องศา แต่ถ้าแอร์ลงมา 23 ถ้าไม่ใช่แอร์ อากาศนะคะ อากาศในห้องลงมา 23 องศา แอร์ก็จะปรับขึ้นมา 25 เหมือนเดิม ถ้าคุณเซต mindset ของคุณไว้แค่ไหน อาจจะเป็น 300,000 คุณเซตไว้แค่ 300,000 คุณก็ไม่มีทางที่จะ คุณอาจจะขายของหรือว่าขายอะไรก็ตาม การขายของคุณก็ไม่มีทางที่จะเกิน 300,000 ไปได้นาน เพราะคุณเซต mindset ของคุณไว้แค่นั้น ถ้าคุณเซตไว้ 300,000 ใช่ไหม พอบางทีคุณอาจจะขายของได้ขึ้นมาเป็น 800,000 แต่อีกเวลาอีกไม่นาน มันก็จะปรับลงมาที่ 300,000 เหมือนเดิม เพราะว่าคุณปรับไว้แค่นั้น คุณปรับภายในของคุณมั่งคั่งแค่นั้น มันก็จะอยู่ได้แค่นั้น และถ้าคุณขายสินค้าหรือขายของลงมาได้ 200,000 อีกไม่นานมันก็จะปรับขึ้นมา 300,000 มันก็ไม่เกินนั้น มันวนเวียนอยู่แถวนี้ เพราะคุณปรับแค่นี้ ถ้าคุณปรับมันไว้ 10 ล้าน คุณต้องเชื่อว่ามัน 10 ล้าน และคุณเสพมันแล้วว่ามันได้ 10 ล้านแล้วตอนนี้ ฉันเสพมันแล้วก็ใส่อารมณ์เข้าไป มันยิ่งจะเร็วขึ้น เร็วขึ้น และความบ่อยของการทำ